พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับ สินค้ามาส่งแล้ว จาก Shopee เป็นปากกาขนาดหกนิ้ว ตัวไม่เล็กนะครับ มองดูเหมือนเล็ก แต่เราเอาปืนมาเทียบสิปืนฉีดนะมาเทียบสิ อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับปืนที่เราเคยใช้ใช้กันน่ะน่าจะมีนะทุกคนน่ะ หรือว่าอาจจะเคยเห็นที่ไหน นี่ครับตัวใหญ่ ทีแรกเข้าใจว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วน้ำหนักมากด้วยน้ำหนักกี่กิโลนะน้ำหนักชั่งแล้วนะครับสามสิบเอ็ดกิโลดูกันชัดๆเดี๋ยวดูด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ด้านหน้า ตัวจริงนะครับตัวจริงสวยนะสีสันดี ไม่มีรอยสีโป๊เป็นโลหะ หนาๆล้วนๆแล้วก็พ่นสีน้ำเงินเลย การจับก็สวยงามแข็งแรงนี่ครับกล่องจะดูรายละเอียดสติกเกอร์ที่ปิดกล่องมานะครับยี่ห้อ ยี่ห้อ IRWIN อ่านว่าไงนะ IRWIN
IRWIN
IRWIN อ่านผิด
เรคคอร์ด
อ่า ตามนี้ครับ IRWIN Record Number หก Mechanic Made in China นะครับ อ่า Blue and Yellow สติกเกอร์เหรอ บาร์โค้ดมี สวยครับสวยครับกล่องดูความกว้างกล่องความยาวกล่องเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูครับความกว้างความกว้างกี่เซนนะครับ
ยี่สิบห้าเซน
ความกว้างยี่สิบห้าเซนความสูงของกล่องล่ะ
ยี่สิบสามเซน
ความสูงกล่องยี่สิบสามเซน ความยาวกล่อง
ห้าสิบสองเซน
ห้าสิบสองเซนนะครับบรรจุตัวนี้มา ก็จะได้รู้ ว่าไซส์ขนาดเป็นขนาดไหนนะครับ ถือว่ามองดูจากสายตายังไม่ได้ใช้งานนะ แข็งแรงดีครับซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ
สี่พันสองร้อยบาท
ซื้อมาในราคา สี่พันสองร้อย บาทค่าส่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สิบห้า
รวมเป็น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ได้คอยคืน Shopee
คอย
สรุปจ่ายในเน็ตเท่าไหร่นะสรุปจ่ายในเน็ตราคาเอาอีกทีสิ
ห้าสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ได้เงินคืนจาก Shopee เข้า wallet ของเรา หกร้อยสามสิบ สรุปแล้วเราเสียเงินเบ็ดเสร็จไปกับปากกาตัวนี้คือเท่ากับ
สิบห้า
สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับประมาณนี้ครับ ถือว่าถูกสุดแล้วครับ ดูด้านนี้นะครับเอากล่องออก ด้านนี้ครับ ด้านนี้เขียนคำว่า IRWIN Record อ่า IRWIN Record สวยครับสวยสำหรับปากกา IRWIN ตัวนี้ถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เลือกซื้อกันได้เลยตามสบายใจชอบ ชนิดที่ว่าเพจไหนร้านไหนที่ราคาถูก เป็นที่พอใจซื้อได้เลยครับ สินค้า ผู้ใช้จริงเห็นแล้วถือว่าผ่านสวยงามแข็งแรงแน่นอน แต่ยังไม่ลองใช้นะ แต่ด้วยความเป็นช่างนะครับ พี่ว่า work นี่ครับ มีน็อตยึดปากปากกาอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้แสงมองไม่เห็น อ่า คลิปนี้ก็ จบการแนะนำ เล่าสู่กันฟัง เท่านี้นะครับ อ่า อย่าลืมช่วยกดติดตามช่องยายกะตาพาไป หรือว่ากดแชร์กดไลค์ ด้วยก็ดีครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ มีโอกาส ดีๆก็จะ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ สวัสดีครับ